สบายดีพี่น้อง สบายดียามเซ้าๆพี่น้อง พบพ้อกับซ่องแม่ใหญ่เงิงคือเก่ามื้อนี้ กำลังสิออกไปเฮือนพ่อใหญ่ซายพี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรมาว่าให้ไปเอากุ้งว่าซั่น จักเพิ่นไปเฮ็ดอันใดดอกจั่งได้กุ้ง ซ่างผู้มาเฮ็ดเฮือนสาวสุยหั่นแหละพี่น้อง <coughs> ก็เลยถือโอกาสถ่ายทางถ่ายธรรมชาติให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย ธรรมชาติบ้านเฮา หนทางบ้านเฮาว่ามันเป็นจั่งใด ออกไปบ้านนาการพู้นแหละพี่น้อง ก็ไกลเติบอยู่ ระหว่างบ้านเฮาไปหาบ้านนาการเนี่ย หนทางบ้านเฮาก็สิมีแต่ทางดินแดงนี่แหละพี่น้อง ผ่านหน้าเฮือนเจ๊เกาเหลาไปเด้พี่น้อง บ้านเจ๊เกาเหลา สิเป็นหลังนี้นะพี่น้อง ไกลเติบอยู่พี่น้อง ลมยามมื้อเซ้าก็สิแฮงเติบอยู่ กำลังเข้าเส้นทางหมู่บ้านเพิ่นตอนนี้ ก็สิมีแต่ทางดินแดงคือกันเบิดหั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ เด็กน้อยปั่นรถถีบไปโฮงเฮียน ปั่นรถถีบไปโฮงเฮียน เถียงป้าแพง เถียงสาวแพงน่ะพี่น้อง เถียงบ่าวกัปตัน บ่ได้มาบ้านอันนี้แต่เหิงหั่นแหละ เหิงเติบอยู่ จักแต่คราวใดแหละ ตอนนี้กำลังเข้าหมู่บ้านเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง หมู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ดอก ฮอดอยู่บ่ บ่ฮอดดอก 100 หลังคาเฮือนนะแม่ 50 หลังคาเฮือนเนาะ ฮอดอยู่ บ่ฮอดเนาะ
ปลาย
20 ปลายหลังคาเฮือนแหละพี่น้อง หมู่บ้านอันนี้
20 30
20 30 นี่แหละ ฮะ สุดแล้วพี่น้อง หมู่บ้านเพิ่นก็มีส่ำนี้ล่ะ มาฮอดเฮือนซ่างหั้นแล้วพี่น้อง อ้าว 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 ในไส ชั้น 1 ไปไสแหละ
จักดี
เอ้า
เฮือนซ่าง
เฮือนซ่างคือว่าเป็นแนวนี้
ของบ่ได้มาจักเทื่อ
ฮะ
ของบ่ได้มาจักเทื่อ
อ้าว พี่ยังคืออุ้มหยูบแนวนี้บัดนี้
เด้ ม้างไปเลย
เออ ระบบนี่ก็มีเนาะ ไอ้จ้า เฮือนซ่างนี่ไปไสนี่ ส่วนหนึ่งนี่คือเหลือเท่านี้
โอ้ย พี่น้อง ม้างไปเบิดพี่น้องเอ้ย
อ้าว ม้างไปไส
ม้างไปปลูกพี่น้องเบิดแล้ว
เออ
เอ๊ะ เบิ่ง
เออ เอา
โอ้ น้องลูกเฮือนซ่างนี่
แต่เก่าเฮือนเพิ่นหลังบักใหญ่พี่น้อง เพิ่นม้างไปว่าซั่น ม้างไปไส ม้างไปปลูกให้ญาติพี่น้องเพิ่น เออ ก็สิแบบเฮือนมูลนั่นแหละพี่น้อง คันว่าจั่งซั้นก็เฮือนมูล แล้วก็แบ่งกัน แบ่งกันส่วนหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็แบ่งไปปลูกให้พี่น้อง ครึ่งหนึ่งก็เพิ่นเอาเนาะ เออ บ่เคยมาจักเทื่อ
กินข้าวจังเมือเด้อ
เออ ชวนกินข้าวอีกบัดนี้ โอ้ ได้กุ้งให้บ่นี่ แม่จะเบิ่งดูนี่ ได้กุ้งให้
เออ ซ่างเพิ่นก็ได้กุ้งให้เนาะ ซ่างก็ได้เฮือนพังไปเบิดแต่เนาะ พี่จัง ม้างปันกันเบิดล่ะ
เอ้า ม้างปันกันบ่นี่นะ
ม้างปันกันเฮือนมูล
เออ
ซ่างก็มาอยู่ตูบบัดนี้
<laughs> ซ่างเพิ่นคือบ่ได้มาอยู่ตูบ โอ้ย บ่ได้ออกมาแต่เฮิงแหละจ้า พ่อใหญ่ซายพี่น้องเอ้ย เชฟกระทะเหล็ก เฮ็ดกินตอนนั้นอยู่บ้านสาวซุยหั้นแหล้ว เพิ่นไปเฮ็ดอันน่ะซอยนะพี่น้อง
ถูกท่า โอ้ ถูกท่า
โอ้ย อาจารย์เอเฮ้ย อาจารย์เอเฮ้ย อ่ะ ยิ้มหวานดูนะ
ยิ้มหวานมึง ยิ้มหวานมึง
คนเดียวเป็นตาซังแท้นะว่า
แค่แต่ปากหยาบบ่เป็น
ตาเพิ่นนะ โอ้ย คันแข้วเด้
ตาลายจัง ลายระบบไปนาง
ดู
ตบลงเบิดเบิดเขาเลี้ยวเด้อบ่ได้
เอียคือเป็นแนวนั้นอะนะบ่ อีลอย
คือธรรมดา โอ้ มันเลี้ยวเบิดคัก ตามันเลี้ยวเทิง มันเลี้ยวเฮาเลี้ยวเทิง
เลี้ยงลูกน้อยเอาตี้เจ้าบาดนี้
อย่างน้อยไปไสก็ยากอยู่ว่า มันไปเฮือนอีกไปมันยาก ผู้อยู่เฮือนก็จ่ม เอาก็จ่ม
ลาวเมื่อยเอาผู้เดียวเฮ้ย
เมื่อยแค้นกะแม่ จักสิเฮ็ดเวียกหยังเวียกยาก สองเฒ่า สองเฒ่าเอาหลานน้อย
แน่ ไก่อะกินนี่เลย เอาพี่นะพ่อพี่
เฮ็ดพี่ช้างกิน ไปส่องแม่ครัวกับพี่น้อง โอ้ยเนาะ มาคาบซะเด้อแข้งนี่ จ๊ะเอ เฮ็ดหยัง
ก้อยแจ่ว
ก้อยแจ่วบ่ แม่ครัวคนสวยพี่น้อง
ก้อยแจ่วสิกินอันห่อกุ้ง
เออ เพิ่นสิห่อกุ้ง โอ้ยเนาะ กุ้งก็งามงาม
กุ้งสดๆ
อันนี้อุปลาใส่ไข่มดแดง ของกินเจ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย กลับออกมาหาแม่ใหญ่เงิงคือเก่าพี่น้อง ว้าย
น่ะ สบายดีจ้ะลูก
สบายดี
สบายดีจ้ะลูก สบายดีจ้า
โอ้โห เขามันเป็นยังไง
โอ้ย
ยังบ่เป็นสบายดี
โอ้ย ตาเพิ่นนะ อู้ย บัดแนมกับขากเบื้องน่ะคือขึ้นเทิงพัวนะ โอ้ย แม่ อยากจะเป็นตาสั่งแท้นะบ่
ว่ามันหัวนิ่งๆ นะ บอกว่าจบกับหัวนิ่งๆ ตากับเบิ่ง
เออ คนไปช่างเป็นแนวนั้นบ่ บ่ดูตาเบิ่งก็ยิ้มตลอดเลย
โอ้ย ขี้ร้าย บ่ได้ขี้คุย
สุธาลูกล่ะ สุธา
บ่ดู
นอนอยู่ในนี่แหละติ
นอนอยู่ในตู้แม่
เออ
มันอันยุงกินลูกบ่เนี่ย โอ้ ปกนี่หัวเข่ากันนะ
นอน
แล้วบ่ยุงกับว่ามันแดงไข่
นั่นล่ะ
อีลอย เบิ่งหน่อยก่อนพี่น้อง
อีลอยก็นอนในตูบนี่แหละบ่
บ่ได้ขี้โอ่งพอดีอยู่เด้อ เอ้ย ยิ้มยำยาม คนพี่ช่างมันเป็นแนวนั้น
เออ
มันแต่ยิ้มยังวะ
เออ หั่นน่ะ เบิ่งดูหั่น
ลุงแหลกมาหาเขาเลย
น่ะ
แม่ยังคือยิ้มตลอด
จักเด้ มันเป็น
เงินไปเลยจะผัก
<laughs>
เอาตรงมาตัวนี้ถ่ายแล้ว
เฮาเป็นแม่นี่ โอ้ย เฮานี่บ่ไปแล้วเนาะ ลูกเป็นตาซังกันนะ ยิ้มตลอด
ไปสิกินหยังเนาะ
ก็แม่นนั่นแหละ
กินนม
สี่มื้อต่อศพ สี่มื้อต่อศพ แสนสิบ แสนสิบ
เงินมันฝากแม่มันฝากมาน่ะเบิดแล้ว เงินเฮาได้ไปซื้อ
เงินแม่บ่ทันได้ออกซ้ำ เบิดแล้ว
เบิดแล้วครับ
บาดนี้พ่อบ่ได้ทำงานแห่งกระติกบาดนี้
บ่ไปสิเฮ็ดได้นี่น่ะ ลูกก็กินนมงัว นมแม่มันก็บ่กิน
มันบ่ออก
บาดนี้เฮือนก็ไผหัวหัวบ่
เฮือนก็หัว
บาดนี้หาบ่อนอยู่บ่อนนอนก็บ่มี เขาเจ้าบ่ไปสิเฮ็ดได้ใด
จำใจต้องไปแล้วเนาะ
โอ้ย มันก็ เจ้าสิเฮ็ดแนวใด เขาเจ้าบ่ไป
บ่มีนะ บ่หา
เออ ก็บ่หา
ความตั้งใจน่ะว่าสิย่อปีนี้ คันม่วนให้นิ่งเด้อจ้า คันม่วนให้นิ่งจ้า เงิน จะเป็นอยู่บาด
เออ ก็แม่น
อันกินนม ไปเรียนน่ะกัน สิเบิดพอ 10 ปลายล้าน มันก็เก็บเป็นกับอันนี้นะ แต่เงินเดือนมัน
อาจารย์
เจ็บปาก ผมนี่เจ็บปาก มาเวีย
อาจารย์ตานะพี่น้อง คนยังมาเป็นอะไรไม่รู้นะ
มันก็เป็น
ขายข้าวแหละ
เศร้าแล้วบ่เดียวนี้
ไคแน่ อดเอาอีกเลยสิจบแล้ว คันสิถอย
ไม่รู้อะ
ได้ได้แม่มาครึ่งทางแล้วมันว่า
แม่นแหละ
แต่แล้วลูกเอ้ย แม่ก็สู้ถูกแค่นี้แล้วว่ะ เขาขายข้าวเบิดในเล้าแล้ว บ่มีกับแม่เป็นอะไร
มันได้ลงศพไป
มันได้ลงเนาะ เลยได้ครึ่งทางแล้วมันว่า เดือนหน้านี่มันก็จบก็ได้มา
แม่นนั่นแหละ ได้เฮียนล่ะ ได้เฮียนล่ะ มีหยังก็ส่งยื่นนะ ตามมาจบ
มาก็บ่ไปอยู่ไกลกับอีแมว จะมาอยู่ตามชายแดนอยู่พี่น้องแม่เนาะ
ทหารเด้เนาะ
โอ้ย ลูกเอ้ย นายร้อยก็หยุดสักก่อนลูกหลาน แม่บ่มี ขายหยังก็ขายนา ขายไปเฮียนก็ขายนา
มาดูแม่ก้นนั่นนะ เจ้าเป็นตาตีแท้บ่
หยุดซะก่อนลูกเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไป
อุ้ย ก้นก็เป็นผักอยู่ คนน้อยๆ ก็ยังคือเป็นแนวนั้นบ่
โต้นอยู่ย้อนลง
ถ้าไม่ทุย ถ้าไม่ทุยน่ะ ถูท่าเร็วๆ ถูท่าเร็ว
บูบ่งก็บู ก้นมันยังย่งสองผักน่ะ มันย้อน
เบิ่งดูก้นน่ะย้อนอยู่ ยังจะเป็นแนวนั้นน่ะนะบ่ ป้าพี่น้อง ผักจนเต็มฐานโพดโพ มาเอากุ้งยังบ่พอ ยังสิมากินข้าวนำอีกเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ยำกุ้ง
เอากระแจแม่ทุยแล้วไปให้แม่ทุยไว้ อีหลามานัง
เห็นอยู่บ่นะ
เห็นแล้ว ฮะ
กุ้งนี่เป็นตาสะออนเหมือนลูกผม
เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
สบายดี
ใช่อีร้อยนะ
เอาเด้อครับ กุ้งนะนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเด้อ จะมากุ้งงามแท้ เบิ่งลูกผู้ปลากะ
ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง